โอเคทุกคนพอเข้ามาในแล้วเนี่ยครับทุกคนให้ทุกคนหาเกม BlockmanGo เนี่ยครับหลังจากนั้นเนี่ยครับให้ เราเนี่ยนะครับมากดปิด เน็ตนะครับสองอันนี้นะครับพอปิดเสร็จแล้ว นะครับเราก็กดด้านบนนะครับซ้ายบนนะครับเป็นสัญลักษณ์เปิดนั่นเองนะครับผม ซึ่งถ้าใครไม่อยากเปิดตรงนี้นะครับก็เลื่อนลงมานะครับ ด้านบนนะครับ มันจะมี โลโก้เน็ตการ์ดเนี่ยครับให้เรากดใช้นะครับผม นะครับให้เรา add เข้ามานะครับเจ้าโลโก้เน็ตการ์ดตรงนี้นะครับผม เสร็จแล้วพอเราเข้า BlockmanGo นะครับเราก็แค่กดเปิดโลโก้นี้นะครับ แค่นี้นะครับมันก็จะทำให้เราเหมือนปิดเน็ตไปแล้วนั่นเองนะครับซึ่ง การปิดเน็ตในที่นี้นะครับมันจะไม่ทำให้ เกมมันขึ้นว่า Error หรือว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับมันจะสามารถเดินได้ปกติ นะครับผมแค่ทุกอย่างมันจะค้างไปประมาณนั้นนะครับผมเดี๋ยวไปทำให้ดูนะครับ แล้วสิ่งที่เราจำเป็นต้องมีนะครับผมก็คือ รูน ขุดไวนั่นเองนะครับสำหรับคนที่จะเป็นสายแอบนะครับเพื่อที่เราจะได้ไปขุดบล็อกแล้วก็เข้าไปแอบนั่นเอง นะครับ ก็คือรูนขุดไวนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งใส่มาประมาณ4อันก็ขุดไวพอสมควรแล้วนะครับเพราะถ้าเราขุดช้าเนี่ย เกมมันจะบั๊กแล้วมันจะดีดเราออกนั่นเองนะครับผมเกมมันจะดีดเราออกเพราะคิดว่าเราเน็ตหลุดนะครับ โอเค ส่วนรูนอื่นๆจะใส่เป็นรูนอะไรก็ แล้วแต่จะประสงค์จะใส่นะครับผม โอเคถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงขุดไวนะครับ มันจะมีทักษะขุดไวอยู่เนี่ยครับผมความเร็วในการขุดนะครับ ใครมีก็ใส่มาได้ซึ่งผมไม่มีนะครับผมก็จะ ใส่เป็นตัวพวกนี้แหละนะครับ ใส่อะไรก็ได้นะครับผมเพราะว่าบล็อกเดทสายแอบไม่ต้องอะไรเยอะอยู่แล้วนะครับผมก็จะใส่เป็นสายป้องกัน นะครับผมเนี่ยครับ เมื่อ HP ต่ำนะครับจะทำให้เรา จะใช้แอปเปิลทองคำฟรีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูนะครับแต่ไหนๆก็มาแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวมารีวิว สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ย ใน Season ที่62นะครับถามว่าดีไหม เอาตรงๆมันก็ คล้ายๆกับ สัตว์เลี้ยงโซ่สายฟ้านั่นแหละนะครับผมแต่ผมคิดว่า สัตว์เลี้ยงโซ่สายฟ้าน่าจะดีกว่าตัวนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ไปดูอะไรใน YouTube นะครับผม ผมยังไม่ได้ไปศึกษาข้อมูลสัตว์เลี้ยงตัวนี้มานะครับแต่จาก ที่ผมอ่าน skill เนี่ยก็คือมันจะ มีโอกาส add damage เข้าไปที่ตัวศัตรูนะครับนี่เดี๋ยวเปิดให้ดู เมื่อเราโจมตีเนี่ยมีโอกาส 4% นะครับที่จะเกิดเอฟเฟกต์นี้นะครับผม ทำให้เกิด มันจะสร้าง damage 3 ครั้งก็คือโจมตีเข้าไป 3 ครั้งนั่นเองนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็จะส่งความเจ็บปวดก็คือสร้างพื้นที่นะครับผมพื้นที่ที่เป็นแบบ damage ด้านล่างแบบถ้าเกิดว่าศัตรูมาเหยียบก็จะเจ็บนั่นแหละนะครับผมอารมณ์คล้ายๆกับน้ำแข็งกัดอะไรเงี้ยเอฟเฟกต์แบบพื้นที่อะไรมาเนี่ยพื้นที่ที่แบบเข้าไปแล้วเจ็บอะ คล้ายๆกับ ยาพิษในเกม Minecraft อะที่แบบปาไปแล้วก็แบบขึ้นเอฟเฟกต์อะคล้ายกับลมหายใจมังกรใน Minecraft อะไรประมาณนั้นนะครับผม นะอยู่เป็นเวลา 5 วินะครับผมความdamage ความเสียหายทำได้ก็คือ 1.6 ต่อวินาทีถามว่าแรงไหมก็ถือว่าแรงนะครับอันนี้คือยังไม่ได้อัพนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าศัตรูยืนแช่อยู่ในวงเนี้ย 5 วินะครับผมก็จะโดน damage ไปเลย8 damage นะครับผมแล้วก็ถ้าโดนความเจ็บป่วย 3 ครั้งนี้เข้าไปด้วยก็สมมุติว่า ครั้งหนึ่งประมาณ1 damage ทั้งหมดก็ 11 damage นะครับผมถ้าโดนไปนะ นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็น damage pure ๆเข้าเนื้อไปเลยหรือว่าเป็น damage ที่ โดนเกราะป้องกันได้นะครับคือถ้าเกิดว่าโดนเกราะป้องกันได้เนี่ยก็คือมันจะเบามากนะครับผม อาจจะ damage ไม่ถึง 0.5 ด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันทะลุเกราะได้โอเคนี่ก็โกงไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามันซ้อนทับกันได้โอเคอันนี้กูซื้อเลยนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบไหนนะครับซึ่ง ใครสนใจก็ลอง ซื้อมาใช้แล้วก็มาบอกผมหน่อยแล้วกันนะครับว่ามันดีไหมนะครับซึ่งผม น่าจะไม่ซื้อแล้วกันนะเพราะว่ายังไม่เห็นมีกระแสอะไรว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้มันโกงเหมือนช่วงนกฟ้าผ่าทองนะนกฟ้าผ่าทองคือแบบดังมากนะครับผม ซึ่งตัวนี้ไม่เห็นมีข่าวว่ามันโกงหรืออะไรยังไงเพราะ น่าจะเป็นตัวที่ไม่โกงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอเคเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะสำหรับซีซั่นนี้เดี๋ยวเราไป ดูเกมเลยดีกว่าไป มีที่แอบไหมวะเนี่ยไม่รู้นะครับแบบนี้มีที่แอบหรือเปล่าไม่รู้ด้านบนนี่ ด้านบนก็เป็นที่โล่งๆแบบนี้น่าจะไม่มีที่แอบหรือเปล่า ไม่รู้นะ น่าจะไม่มีที่แอบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ให้สีแดงไปทุบเตียงเราแล้วก็ฆ่าเราดีกว่า เอาเฮ้ยเพื่อน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยแล้วกันเนาะ ไม่จำเป็นต้องมีที่แอบก็ได้มั้ง นี่ครับก็คือ วิธีทำก็ง่ายแสนง่ายฮะเพียงแค่เรามีอุปกรณ์ในการขุดพวกนี้นะครับผม โอเคแล้วเราก็แค่ขุดนะครับเราเปิดออกมานะครับแล้วก็ไปที่ โลโก้เน็ตการ์ดนะครับแล้วก็กดเปิด นะครับแล้วก็รอสักพักหนึ่งให้มันขึ้นคำว่า VPN ด้านบนก่อนนะครับ พอขึ้นแล้วเราก็ขุดเลยนะ เนี่ยมันก็จะขุดได้แบบนี้เลยนะโอ้ ประมาณนี้นะครับ มันเหมือนเราปิดเน็ตไปนะ แต่ว่ามันจะไม่ขึ้น error นะครับ โอเค นะครับ ซึ่งพอเราปิดมันจะขึ้นแบบนี้นะ อันนี้คือ มันจะขึ้นความผิดปกติของเครือข่ายแบบนี้นะครับผม ซึ่งวิธีแก้ก็คือเราปิดเน็ตแล้วก็เปิดใหม่นะครับ มันก็จะกลับมานะ เอาโอเค กลับมาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือได้ปกตินะ อันนี้ก็ขุดไม่ได้แล้ว นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราปิดเน็ตธรรมดาเนี่ย มันจะขึ้น error ไปนะครับ ผมก็คือมันจะใช้งานอะไรไม่ได้นั่นเองนะครับผม ซึ่งวิธีแก้ก็ เปิดเน็ตโอเค ประมาณนี้นะครับ เนี่ยโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ผมไม่รู้นะว่า map นี้มันมีที่แอบตรงไหนหรือเปล่านะ ใครรู้ว่ามันมีช่องว่างอะไรบางอย่างอยู่ใต้นี้ก็ มาบอกผมหน่อยแล้วกันนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นตรงนี้อ่ะเนี่ยตรงนี้นะที่ผมเข้าไปตรงนี้นะ มาผมปิดเปิดเน็ตการ์ดนะรอขึ้น VPN ด้านบนปั๊บ โอเค มันจะขึ้นก็ <laughs> bug นิดหน่อยนะ โอเค แล้วก็เข้าไปอ๋อไม่ได้แฮะ ถ้าไม่ได้ก็ปิดแล้วก็เปิดใหม่อะโอเค ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอ้ด้านในมีอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ยโอ้นี่ไง เจอแล้ว <laughs> กูเจอจุดแอบแมปนี้แหละโอเค ได้ไหมเนี่ย เอ้า ไม่ได้แฮะมันดีดออกมา เอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เปิดเน็ตการ์ดขึ้น VPN ปั๊บ ขุดเข้าไป ชึบ ยืนตรงนี้โอเค ปิด เปิดใหม่ชึบได้แล้วได้แล้วนี่โอ้โห สบายนะครับ นั่งรอเวลา นะครับนี่เอาอันนี้ปิดไปด้วย <laughs> โอเคกูได้ที่แอบแล้วนี่ครับ ที่แอบใหม่แบบนี้เพิ่งรู้วันนี้เนี่ยบังเอิญเดินมาเจอพอดี นะครับนี่แล้วก็ยืนอยู่ในนี้แหละนะครับ เนี่ยครับด้านนอกมีบล็อกอะไรเสียหรือเปล่า โอเคดูดิเขาจะทำยังไง <laughs> ทำยังไงเพื่อนจะทำอะไรเราได้ นายทำอะไรเราไม่ได้แล้วตอนนี้เหลือ 1-1 แล้วไอ้น้องทำอะไรพี่ได้วะน้องเปล่า เข้ามาดิโดนระเบิดเพชรพี่ไหมฮะ เข้ามาโดนระเบิดเพชรเลยแหละนี่ สแกนเขาให้ ดูดิพี่แกจะทำยังไง <laughs> ถึงกับงงนะครับ ถึงกับงงนะครับ งงเลยทีเดียว ทำอะไรพี่ได้น้องขุดมาไม่ได้หรอกตรงเนี้ยมันขุดไม่ได้เออขุดไม่ได้เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว วัดมันทำอะไรปะ เราสงสัยเท้าเราโผล่นะครับ สงสัยเท้าเราโผล่ ถ้าเกิดว่าเราแบบยืนติดบล็อกอย่างเงี้ยมันจะเท้าโผล่แล้วก็ตีได้อะไรเงี้ย อุ๊ย แม่งหาเหลี่ยมตีจนได้ เดินรัวๆมาให้ตีโดนอะไรทั้งนั้นแหละโอ้ย กูมีแอปเปิลทอง84ลูกเอาดิ <laughs> bro <laughs> ทำอะไรพี่ไม่ได้แล้วตอนนี้น้อง ทำอะไรพี่ได้วะ เก่งแค่ไหนกันเชียว ทรงนี้ไปซื้อมังกรมาปาใส่แน่เลย <laughs> ไปซื้อมังกรมาแบบเอาหน้าจุ่มแน่เลย โทษทีแบบเวอร์ชั่นใหม่ระเบิดไฟแม่งทำ damage ทะลุบล็อกไม่ได้แล้วไอ้น้องทำได้แค่ให้กระเด็นเท่านั้นแหละไม่เชื่อก็ลอง แล้วมันจะทำ bug เอาหัวมังกรทะลุมาปะ ดูดิเขาจะทำยังไงครับเขาจะหาวิธีแก้หรือเปล่าเขาจะแก้ไขปัญหาไงนะครับมาดูกันนะครับดู IQ ของคนนะ นี่ การทดสอบ IQ นะครับวันนี้ <laughs> ทดสอบ IQ มาดูเขาจะแก้ปัญหายังไงนะครับ เอา TNT มาปาใส่ เวอร์ชั่นใหม่มัน damage ไม่ทะลุไอ้น้อง โอ้ย พยายามไปเท่านั้นเฮ้ยทะลุเฉยเฮ้ยไม่ใช่ละทรงนี้ โอ้ย วิ โอ้ยโอ้ย <laughs> damage เข้าทีละหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเปิดที่ damage เข้าทีละเท่าไหร่ โอ้ย damage เข้าเท่าไหร่ปะ ศูนย์จุด <laughs> damage เข้าศูนย์ครับทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ damage เข้าศูนย์ครับโอ้โห โอ้ย นี่ผมเอาอันนี้มา สัตว์เลี้ยงอะไรอะ หิวเลือดไวนะครับ เด้งเลือดแบบเพิ่มความเร็วในการรีเลือด 70% นะครับไอตัวนี้นะ ผมไปเปลี่ยน skill ใหม่ที่จริง skill หลักมันไม่ใช่อันนี้หรอก ดูที่เขาทำไง ดูความฉลาดของคนนะครับ โอเคแก้ puzzle เหรอ <laughs> ว่างจัด โอเค bro ให้ผมชนะเถอะพี่ bro ให้ผมชนะเถอะนะ please ปล่อยผมไปเถอะ ปล่อยผมไปเถอะครับพี่ โอ้ยเฮ้ยมันตีได้ไงวะเฮ้ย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  เอา อย่า โอเคสรุปมันมีเหลี่ยมให้ตีได้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะ เวอร์ชันใหม่คือเอ้ยไม่ใช่ดิ bug มันมี bug ก็คือถ้าเกิดทุบบล็อก มันจะแบบตีทะลุได้ในเสี้ยววินะครับ แล้วเวอร์ชันใหม่มันมีแบบว่า ตีอัตโนมัติไงนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครชอบก็กดไลค์ด้วยแล้วกันนะกด แชร์ให้เพื่อนดูนะอยากให้ใครรู้ด้วยนะครับผมแล้วก็กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผม แต่ถ้าอยากเก็บไว้คนเดียวก็ไม่ต้องแชร์นะครับผม เผื่อเพื่อนมันรู้มันจะเอาไปใช้นะครับ ถ้าใครรู้ก็พยายามอย่าใช้เยอะนะครับผมเอาไว้ใช้ในการดันแรงอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าไม่จำเป็นก็อย่าใช้เยอะนะครับเดี๋ยวเขาจะเอาข่าวไปแจ้งแอดมินอะไรอย่างนี้แล้วแอดมินเขาจะแบบเอาหาบล็อกมาอุดนะครับผม เพราะว่ามันเคยมี map หนึ่งนะก็คือ map ไอเรือโจรสลัดอ่ะคือเมื่อก่อนคือด้านบนที่ขึ้นไปอ่ะด้านหลังจุดฟาร์มครับด้านบนจุดฟาร์มมันจะมีช่องให้ลงไปแอบได้นะ ซึ่งผมก็ไม่รู้กันนะว่าใครเอาเรื่องไปแจ้งแอดมินนะครับแล้วเขาเอาบล็อกหินมาอุดไว้นะครับผมซึ่งตอนนี้มันลงไม่ได้แล้วนะ นะครับ แต่ใน map เรือมันจะมีอยู่ที่หนึ่งนะครับก็คือตรงกลางนั่นแหละคือมันจะมีที่เข้าไปแอบได้นะครับผมแต่ที่มันค่อนข้างกว้างเลยแหละนะครับผมแบบสุดยอดมากนะครับ ก็ ใครอยากไปดูก็ ลองโหลดแอป เน็ตการ์ดมาแล้วก็เข้าไปเล่นดูแล้วกันนะครับ เข้าไปเล่นดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เข้าไปที่ตรงกลาง map เรือนะครับแล้วก็ขึ้นไปแบบตรงด้านบนอ่ะข้างๆตรงฟาร์ม emerald นะครับแล้วก็ขุดบล็อกไม้ลงไปนะครับปิดเน็ตแล้วก็ขุดบล็อกไม้ลงไปนะครับผมมันจะมีช่องว่างใต้นั่นแหละ นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาแก้ยังนะอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับเพราะว่าที่ผมเห็นนี่ก็น่าจะผ่านมา6 เดือนได้แล้วนะครับผม นะเพราะว่าผมเคยเห็นคนใช้นะครับ โอเค เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะใครชอบกดติดตามผมด้วยนะกดไลค์ผมด้วยกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับอีกนิดเดียวจะขึ้น 2,000 ละนะครับฝากด้วยนะครับ นะกดติดตามไว้เฉยก็ได้นะครับผมมันไม่ได้เสียตังค์เสียอะไรหรอกกดไว้เฉยเป็นกำลังใจให้ผมเฉย นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบาย